สวัสดีครับ ผมรายการเกษตรงูปลาปลาเพื่อการพึ่งพาตนเอง วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์วิธีการนะทำน้ำหมัก เพื่อที่ จะเอาไปขยาย น้ำหมัก ปลาทะเลของเรานะครับ ก่อนที่เราจะขยายขยายน้ำหมักปลาทะเลของเรา เราต้องมีน้ำหมัก น้ำซาวข้าวก่อน ก็ ผมจะใช้ น้ำซาวข้าวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวหลักสำคัญ ส่วนประกอบก็มี น้ำซาวข้าวครับ น้ำซาวข้าวเราจะมีประมาณ ครึ่งถังฮะคือร้อยลิตร ไอ้ถังนี้มันร้อยห้าสิบลิตร เราจะเติมไปครึ่งถัง ประมาณ เก้าสิบลิตรฮะหนึ่งในสามส่วนครับ เราจะเทไปหนึ่งในสามส่วน ส่วนประกอบของเราก็มี นี่ฮะ น้ำซาวข้าวที่เราได้มาคือน้ำซาวข้าวจากข้าวเหนียวแหละเนี่ย สีจะเป็นแบบนี้เลย มาดูใกล้ๆครับ ดมกลิ่นดูจะจะคล้ายๆน้ำมะพร้าวเลยครับ น้ำมะพร้าวที่เขา เขาเขาเอาน้ำมะพร้าวออกแล้วเพื่อที่ไปขูดทำแกงครับกลิ่นคล้ายกันเลย แต่นี้เป็นน้ำซาวข้าวอะ นี่ฮะ น้ำซาวข้าวเราก็ประมาณสักร้อยลิตรครับร้อยลิตร แล้วเรามีถังนี้ที่ในถังนี้ เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นี่ฮะนี่ก็เหมือนกัน นี่ฮะมาใกล้ครับ นี่ก็เหมือนกันฮะ นี่ก็น้ำซาวข้าวเดิมที่เราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเทรวมกัน ในนี้เลย แล้วก็หมักทิ้งไว้ ส่วนประกอบที่สองของเราก็คือ น้ำตาลโอทึงครับ น้ำตาลที่เขากินกับไอ้เฉาก๊วยอ่ะ สามกิโลฮะสามกิโล แล้วก็ลำ ลำละเอียดฮะสามกิโล คืออัตราส่วนอัตราส่วนที่ผมผมศึกษามานะครับ คือน้ำ น้ำ ไอ้สามสิบลิตร ต่อน้ำตาลกับ กับลำนี้อย่างละอย่างละหนึ่งกิโลครับ แต่นี้เราเราเราใช้ประมาณเก้าสิบลิตร เราก็ใช้ใช้ไอ้น้ำตาลโอทึงสามกิโลลำสามกิโล ฮะ และนี่ก็คือหัวเชื้อที่เราจะมาขยายฮะ นี่คือหัวเชื้อเลย มาชมใกล้ๆครับ นี่คือหัวเชื้อ หัวเชื้อน้ำหมักปลาก้างปลาเลยครับ นี่ฮะที่เราจะที่เราจะขยายครับ แต่เราเราต้องต้องทำน้ำหมักเพื่อที่จะขยายก่อน น้ำหมักนี้เราจะหมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วพอครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว เราจะเทหัวเชื้อเข้าไปผสมเข้าไปในนี้ แล้วก็หมักต่ออีกหนึ่งปี นี้เราจะมีหัวเชื้อนี้เราจะมีอยู่สามถังครับ ถังประมาณละยี่สิบกิโลนี่ฮะ นี่เลยหนึ่งสองสามประมาณยี่สิบกิโลเท่ากับหกสิบกิโลต่อน้ำ น้ำนี้ เก้าสิบลิตรฮะเก้าสิบถึงร้อยลิตรครับ แต่อันนี้เรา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 จะยังไม่ผสมนะเราจะหมักนี้ไว้ทิ้งไว้ก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่พอครบหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บเราจะเทหัวเชื้อใส่ หัวเชื้อใส่แล้วคนให้เข้ากันแล้วก็หมักต่อไป อย่างน้อย อย่างน้อยต้องหกเดือนฮะ ถ้าจะให้ดีเลยหนึ่งปีมันเราจะได้สารอาหารครบทุกอย่างเลยทั้งทั้งทั้งไอ แร่ธาตุทั้งไอ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสไนโตรเจนอันนี้คือธาตุหลักและธาตุรอง ถ้าเราหมักหมักหมักได้ประมาณหนึ่งปีธาตุรองจะจะมีมีออกมาเลย <coughs> แต่เราหมักยังไม่ได้มันก็จะได้ธาตุ ธาตุธาตุพื้นฐานก่อน อ่ะเราก็ทำการผสมเลยขั้นแรกเราก็เทลำ ลำนะฮะลำใส่ไปในถังเลย อันที่สองก็ น้ำตาลทรายแดงฮะน้ำตาลบัวซึ้ง เนี่ย ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วอย่างที่สามแล้วก็เอาน้ำ ซาวข้าวที่เราได้มาเนี่ยครับ เทใส่เข้าไป แต่เราค่อยๆตักไปก่อนโอ้โหดูมันลอยเลย มันจากน้ำน้ำหัวเชื้อเนี่ย มาถ่ายใกล้ๆนะครับ เนี่ยมาตรงนี้เลย มามาตรงนี้เลย เนี่ย เราก็เทใส่ตักใส่เข้าไป เราจะเป็นทำเป็นน้ำเพื่อที่ขยายหัวเชื้อนี้ก่อนเพราะหัวเชื้อนี้เข้มข้นมากเลย เราจะเทรวมกันเลย
อื้อฮือ กลิ่น
ให้ได้
กลิ่นดีจัง
อ่าเหมือนเหมือนกินน้ำมะพร้าวไหม เหมือนไหมเหมือนน้ำมะพร้าวเลยไหม
เหมือนอยู่
อันนี้น้ำซาวข้าวนะ น้ำซาวข้าวนี้เป็นน้ำข้าวเหนียวด้วยนะครับน้ำซาวข้าวจากน้ำข้าวเหนียว เทใส่รวมกันเลย เนี่ยหอมมากเลยกลิ่นเหมือนน้ำมะพร้าวเลยกลิ่นเหมือนน้ำมะพร้าวเด๊ะเลยออกเปรี้ยวๆหน่อยๆแล้วเหมือนน้ำมะพร้าวที่เราทำแกงเลยนี่ครับนี่ก็เตรียมไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเดี๋ยวคนหน่อย มันนอนก้น เดี๋ยวขออนุญาตครับ นี้เราก็จะใส่ให้ให้ได้ประมาณปริมาณ สองในสามของถังครับ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราสะสมไปเรื่อยๆเราไม่ได้มีทีเดียวนะ เนี่ยมา มาต้มเนี่ย นี่ที่เราเตรียมไว้แล้ว นี่เราจะเทให้หมดถังเลยแต่เราค่อยๆตักก่อน ตัด ไม่ทันใจวัยรุ่น น้ำนี่คือน้ำขยายหัวเชื้อครับ นี่ครับ มาเนี้ย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน นี่ยังไม่ได้ครึ่งถังเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอามาเติมอีก เติมให้ได้ประมาณนี้ แค่นี้ แล้วที่เหลือเราก็จะเติมหัวเชื้อที่เราเตรียมไว้มา แต่ต้องเป็นอาทิตย์หน้า ต้องหมักนี้ทิ้งไว้ก่อนหนึ่งอาทิตย์ นี่เราก็คนให้เข้ากันเลย ให้น้ำตาลกับลำละลายไปกับน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมมาเลยครับ เป็นไงครับหอมไหม
หอม
<laughs> ถ้าคนที่เขาไม่ได้เล่นจุลินทรีย์เขาอาจจะบอกว่าเหม็นนะ แต่ <laughs> คนที่เขาเล่นจุลินทรีย์ที่เขาทำจุลินทรีย์เขาก็จะบอกว่าหอม เพราะมันจะกลิ่นออก อย่างเงี้ย เราคนลำ น้ำตาลโอทึงกับ น้ำซาวข้าวให้เข้ากันเลย เนี่ยทำเช่นนี้ครับ แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ พอ อาทิตย์หน้า เราก็จะมาเทหัวเชื้อใส่ แล้วก็แล้วเราก็หมักทิ้งไว้เลย อย่างน้อยหกเดือน ถ้าจะให้ดีเลยต้องปีหนึ่ง เราถึงจะใช้ได้ครับ ก็การทำเกษตรครับ เราก็ต้อง เหมือนการออกรบครับ เราก็ต้องมีอาวุธให้พร้อมนะ เราต้องมีคลังแสงเตรียมพร้อมเอาไว้ ถ้าเมื่อไหร่เราลงต้นไม้เมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ จะเอาน้ำหมักเนี่ยผสมกับน้ำ แล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำ เพื่อเป็นธาตุอาหาร ให้แก่ต้นพืชต้นไม้ ที่เราปลูก นี่ครับ แต่ก่อนหน้านี้เราก็มีน้ำหมักที่เราหมักไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มีอยู่เดี๋ยวจะให้ชมดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ชม นี่ครับมาดูนี่ นี่คือ น้ำหมักก่อนไก่ที่เราทำไว้ ก่อนหน้านี้ นี่ฮะ นี่คือน้ำหมักปอดไก่ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ขยายไว้ก่อน เราก็ใช้ไปบ้างแล้วแหละ เนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ย เนี่ยน้ำเนี่ยเข้าปีที่สองแล้ว นี่ถ้าเราอยากจะให้ให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นเราก็เอาน้ำนี่แหละ น้ำมะพร้าวที่เราทำเอ้ยไม่ใช่น้ำมะพร้าวดิ <laughs> น้ำหมักน้ำซาวข้าวเนี่ย มาเทใส่ นี่เราก็ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็เราก็จะใช้ใช้ได้อีก คือคือพูดง่ายๆแค่ว่าที่เขาเรียกกันว่าคือการต่อเชื้อครับ การต่อเชื้อ การขยายเชื้อ การต่อเชื้อ อันนี้เรามันเริ่มข้นแล้ว เราก็น่าจะทำ น้ำน้ำหมักน้ำซาวข้าวมาขยายได้แล้ว เพราะมันเริ่มข้นแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวคราวหน้าเราต้องหมักแล้วก็เอามาขยายต่อ ส่วน ส่วนน้ำหมักน้ำซาวข้าวที่เราจะหมัก เพื่อที่จะหมักกับ น้ำหมักก้างปลาของเราเนี่ย นี่ครับ เราคนให้มันละลายเลยเนี่ย นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยแต่ยังไม่ละลายดีเนี่ย ลำยังเป็นก้อนอยู่เลย นี่ฮะแล้วคนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆแล้วหมักทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามันจะเกิดราขึ้นมาบนผิวเนี่ยนั่นแหละแสดงว่าเชื้อรามันเดินแล้ว เชื้อรานี่แหละจะเป็นเป็นตัวย่อย ย่อยย่อยน้ำหมักของเราอ่ะ ให้ออกมาเป็นรูปฮิวมัสฮิวมัสก็คือ พูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยขี้ขี้ของรานั่นแหละ ขี้ของจุลินทรีย์เออขี้ของจุลินทรีย์ไม่ใช่ขี้ราขี้ของจุลินทรีย์และขี้ออกมามันก็จะเป็นราไอราพวกนี้แหละครับที่ที่ต้นไม้เอา เอาไปเอาเป็นเป็นเป็นอาหารของต้นไม้ครับเพื่อไปเลี้ยง เลี้ยงเจริญเติบโตของต้นไม้ครับ ธาตุทุกอย่างเลยครับธาตุทุกอย่างมันจะอยู่ในน้ำหมักนี้เลย ธาตุหลักธาตุรองธาตุหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุรองก็พวกพวกโบรอนพวกแมกนีเซียมพวก พวกอะไรนะที่เขาเรียกกันหลายหลายหลายผมนึกไม่ออกครับ แคลเซียมโบรอน สังกะสีแมงกานีสจะอยู่ในนี้หมดเลยฮะแต่ต้องหมักต้องหมักให้ได้ให้ได้ระยะเวลาของเขา อย่างน้อยคือหนึ่งปีถ้าหนึ่งปีเราจะได้ธาตุอาหารหลักกับธาตุอาหารรองเยอะแยะเลย แล้ว เวลาเราไปรดต้นไม้ก็ต้นไม้ก็จะงาม งามงามเลยทีเดียว <laughs> ก็เอาเป็นว่า เราจะหมักทิ้งไว้ครับหนึ่งอาทิตย์ แล้วอาทิตย์หน้าอีกเจ็ดวันเราก็ จะเอาน้ำ หัวเชื้อเนี่ยที่เราหมักทิ้งไว้เนี่ยเราเขียนไว้ จะหมักไว้เป็นปีแล้วเขียนไว้สามเดือน ปีหกหกเนี่ยอันนี้เดือนแปด ปีหกหกเนี่ยแหละไอ้สามถังเนี่ยประมาณหกสิบลิตรเราจะเทใส่รวมนี้ให้หมดเลยแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันแล้วก็หมักต่ออีก อย่างน้อยหกเดือนถ้าจะให้ดีเลยคือหนึ่งปี ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบขอจบ การทำ น้ำหมักน้ำซาวข้าวไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรา จะมาเทหัวเชื้อใส่แล้วก็หมักต่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อย มาดูกันอีกทีครับงั้นผมขอ จบรายการแต่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ